สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ลูกเต๋า
สวัสดีค่ะ น้องนุ้ย
สวัสดีแฟนเพจของกฤษฎากู๊ดคาร์ทุกท่านนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้นะคะเราก็มีในส่วนของรถเก๋งซีดานมานำเสนอลูกค้าทั้งสองคัน
ค่ะ
นะ
เริ่มต้นที่ Honda City ก่อน
Honda City 1.5 ZX ตัวนี้นะคะ ปี 2006 ราคาเอาไปเลยค่ะ
ค่ะ
159,000 บาทเท่านั้นจ้ะโอ้สุดยอด
ออกรถแค่ 9,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 3,800 บาท 5 ปีนะคะแถมประกันชั้น
ใช่
2 1 ปีนะคะ
ใช่ค่ะ
ZX EV จะเป็นตัวไหนก็คือเครื่องจะเป็นเครื่อง VTEC แล้วเครื่องตัวใหม่แล้ว
ใช่เป็นเครื่อง VTEC ค่ะ
นะคะที่สำคัญคันนี้มีแก๊สแล้วแล้วก็มีแม็กด้วยนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าประหยัดมาก
ประหยัดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันมาดูโฉมว่า
มา
Honda City ZX ตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นโฉมแบบไหนอ่ะนี่
นี่เลยกระจังหน้านะ
นะคะ
อย่างแรกเลยตัวนี้ ZX มันเป็นกระจังหน้าโครเมียมแล้ว
อ่ะ
นะคะ ลูกค้านี่มาพร้อมกับไฟตัดหมอก
ดูไฟนะคะ สังเกตหลักๆเลยนะคะ
นี่
เวลาซื้อรถเก่านะคะ ปีเก่าคุณเน้นตรงไหนไฟต้องไม่เหลืองนะคะ
ถูก
คันนี้ไฟยังใหม่อยู่เลยนะคะ แล้วก็ไฟเป็นแบบไฟใบไม้
ใช่ค่ะ
นะคะแม็กน้องนุ้ย
มาพร้อมกับแม็กค่ะพี่เต๋า
คือราคา 159,000 บาทนี่แค่แม็กก็ปาไปเกือบ 2-3 หมื่นแล้วน้องนุ้ย
ถูกต้องค่ะ
นะคะแม็กตัวนี้จะเป็นแม็กเดิมๆนะคะ
ใช
แม็ก่เดิมๆแบบไหนก็คือแม็กคือไปปัดเงาไปปัดล้อให้ดูแบบดูเก๋
ถูกต้อง
ดูเก๋นะคะแม็กขอบ 15 ก็คือยางเดิมๆคือลูกค้า
ใช่
เวลาจะเปลี่ยนแต่ละทีก็ประหยัด
อืม
save นะคะยางขอบ 15 นะไม่แพงโอเคเห็นไหมคะยางไม่ได้แต่งมานะคะคันนี้แม็กก็คือแม็กของชุดแต่งก็จริงแต่ว่าไม่ได้แบบโหลดมาไม่ได้แต่งแบบทำให้เสียรถ
ใช่ค่ะ แน่มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้าง เห็นไหมคะ
ค่ะ
ไฟเลี้ยวด้านข้างครบ
มีไฟเลี้ยวตรงนี้แล้วยังไม่มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างด้วยนะคะนี่คือชุดแต่ง
ใช่นะคะ ตัวนี้อาจจะแต่งมาให้สวยๆเพิ่มอีกนิดนึง เขาจะใส่เป็นตัวโครเมียมมือจับ นะคะ ตัวนี้ไม่ได้เป็นของไอ้นี่นะ แต่ว่าจริงๆเขาแปะมานี่เขาซื้อตัวนี้เข้ามาเพิ่มแล้วก็นี่ค่ะ
ค่ะ
ตัวนี้เขาก็คือเหมือนใส่โครเมียมเพิ่มเข้าไปเนี่ยเห็นไหมคะ Honda City ZX แน่เพิ่มความเหมือนว่าบางคนเขาชอบแต่งให้มันสวยมากขึ้นนะคะนี่มา เรามาดูกันเรื่อยๆเลย สีก็เป็นสีเดิมนะพี่เต๋าตัวนี้นะคะ
ค่ะ
เป็นสีเดิมจริงๆแล้วดูไฟท้ายเห็นไหมคะ ZX เขาจะเป็นไฟท้ายอย่างนี้
รุ่นนี้ก่อนเปลี่ยนโฉมเป็นตัวสุดท้ายนะคะรุ่น ZX
จ้ะ
ก็คือไฟเขาจะเป็นไฟท้ายเป็นแบบนี้คือสวยเลยนะคะแล้วก็น้องนุ้ย
นี่ นี่ค่ะ
คันนี้เห็นไหมถังแก๊ส
ใช่
เล็กๆกระทัดรัดไม่กินพื้นที่
ถูกต้องเนี่ย
นะคะ
ห้องใส่สัมภาระเขายังกว้างและใส่ได้ของได้อีกเยอะนะคะ ลูกค้าลองดูนะ
อ่ะขาข้างในก็เป็นยางอะไหล่นะคะ
นี่ชุดแต่งเขาไม่พอนะ มาพร้อมนี่สปอยเลอร์
ค่ะ
ของเขาเป็นแบบยกเนาะแล้วก็มีไฟ ไฟเบรกดวงที่
ค่ะ
3นะคะลูกค้ามาเรามาดูด้านในกันดีกว่าเน่เห็นไหมเริ่มต้นเลยจากประตูด้านข้างเขามาในแนว two-tone ค่ะพี่เต๋า
ค่ะ
สไตล์ของ City ZX เขาก็จะเป็นแนวกำมะหยี่
ค่ะ
เห็นไหมคะเป็นแนวกำมะหยี่คอนโซลอยากให้ดูมากใช่ไม่นอน
ไม่ร้อนเนาะ เบาะกำมะหยี่นี่คือเรามันจะไม่อมความร้อนนะคะนี่ขึ้นมาเย็นสบาย
ใช่ แน่แล้วก็เห็นไหมคะคอนโซลเขาแทบไม่มีการใช้งานเลยเครื่องเสียงครบเป็นจอ touch screen นะคะตัวนี้นะแล้วที่สำคัญใช่
ค่ะ SD ด้วย ชัดแจ๋ว
ถูกต้องแล้วก็พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยเดิมๆแล้วเป็น multifunction นะคะมีสามารถกดปุ่ม7 speed mode ได้เลยนะตัวนี้นะนี่ multifunction พวงมาลัย
คุ้มจริงๆเดี๋ยวมาดูข้างหลังกัน
เนาะ มาดูด้านหลังที่พี่เต๋านั่งนิดนึงเนาะพี่เต๋าเป็นยังไงบ้างคะด้านหลังเล็ก
สบายดีค่ะ
นั่งสบายไหม
สบายดีค่ะข้างหลังก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่เบาะฟูฟ่องเลยน้องหนุย
โอ้โห
นะคะนั่งสบายสำหรับคนตัวใหญ่อย่างเรา
เบาะหน้านั่งอ่ะ ต้องบอกว่าเบาะหน้านั่งมากเพราะว่ามันยังไม่มีรอยขาดเลยใช่ไหมพี่เต๋า
นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะมีที่ ตรงนี้ด้วยนะคะถ้าไปกัน3คนนะคะก็เก็บที่พักแขนไว้นะคะถ้าไปกัน2คนนะคะก็มีที่พักแขนไม่เมื่อยมือ
สะดวกมากๆมาเรามารอดูในส่วนของ
นะนั่งแบบเก๋ไก๋นะคะ
ห้องเครื่องกันบ้างนี่เครื่องเดิมเราเน้นนะคะการันตีว่าเราไม่มีการเปลี่ยนเครื่อง
ค่ะ
การันตีทุกอย่างเลยพลิกคว่ำชนหนักหรือว่าจมน้ำ
ค่ะ
ในส่วนของเรานะคะก่อนว่าการันตี
คันนี้จะเป็นเครื่อง VTEC นะคะ 1,500 ซีซี เครื่อง VTEC นะคะอันนี้กำลังขับเคลื่อนดีมากแล้วก็เป็นเครื่อง
ใช่ค่ะ ใช่
1,500 ก็ประหยัดน้ำมัน
ใช่ค่ะพี่เต๋า
นะคะน้องนุ้ยไม่ต้องติดไม่ต้องเปิดแก๊สก็ได้แต่เราติดแก๊สไว้นะคะเวลาเราไปต่าง่จังหวัดมันคุ้มจริงๆค่ะ
ใช สำหรับวันนี้นุ้ยกับพี่เต๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในไลฟ์สดหน้านะคะสำหรับวันนี้ที่ขอบติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
จะรีบไปไหนไปลุ้นหวย